혈압, 맥박 모두 정상입니다.
다행히 고비는 넘겼어. 마무리는 네가 해.
그럼 살려요.
육 번 아홉 시 방향.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanokwan สุเจริญ รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์สามศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ วันนี้นะคะหยิบยกเอ่อซีรีส์เรื่องชีวิตเพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนะคะ เกิดขึ้นจากคุณหมอสาวคาโมยอนนะคะ มีโอกาสได้รักษาหัวขโมยที่ขโมยโทรศัพท์ของคุณซอเดยองเออเป็นเพื่อนทหารทีมเดียวกับคุณยูชิจินค่ะพระเอกหนุ่ม จากเหตุการณ์นี้ทำให้เขาทั้งคู่อะค่ะ เริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แล้วก็นัดกันในครั้งต่อไปแต่ว่าก็มีหลาย ๆ เหตุการณ์ค่ะที่ทำให้เขาทั้งคู่ค่ะ ไม่ได้เจอกันทำให้ต้องจบความสัมพันธ์ลงเพียงเท่านี้ค่ะ เดือนต่อมายูชิจินได้ไปทำงานที่ประเทศอูรุกค่ะ ส่วนชีวิตหมอคังนะคะ กลายเป็นที่รู้จักแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่ว่ามีสาเหตุที่ทำให้ประธานของโรงพยาบาลนะคะ ไม่พอใจเป็นอย่างมากจึงทำให้สุส่งตัวไปที่อูรุกค่ะ และนั่นทำให้เป็นสาเหตุของการพบกันกับยูชิจินอีกครั้งค่ะ วันหนึ่งเกิดเหตุฉุกเฉิน ประธานาธิบดีแห่งอาหรับถูกส่งตัวมาที่ค่ายของยูชิจินค่ะ ที่อูรุเพื่อพบหมอเนื่องจากมีอาการป่วยขั้นรุนแรงต้องได้รับการผ่าตัดโดยด่วนค่ะ แต่ว่าก็มีบริการนะคะ ห้ามไว้เนื่องจากต้องรอแพทย์ประจำตัวค่ะ แต่ว่ายูชิจินค่ะได้ทำการฝ่าฝืนคำสั่งและให้คังโมยอนดำเนินการผ่าตัดช่วยชีวิตประธานาธิบดีเอาไว้ จนทำให้ยูชิจินได้รับบทลงโทษค่ะ แต่ว่าผลการผ่าตัดนั้นผ่านไปได้ด้วยดีค่ะทำให้ยูชิจินได้รับการปล่อยตัวแล้วก็ได้รับคำชื่นชมมากมายค่ะ เหตุการณ์ทั้งหมดยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อเวลาผ่านไปค่ะยูชิจินได้รับคำสั่งให้กลับที่เกาหลี ส่วนคังโมยอนยังคงต้องทำงานอยู่ที่ค่ายแห่งนี้สักระยะหนึ่งค่ะ จนเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวค่ะ โมยอนและทีมแพทย์ต้องเข้าไปให้ความช่วยเหลือเมื่อยูชิจิน รู้ข่าวจึงเป็นหน่วยทหารที่อาสาทำให้เขาทั้งคู่ได้เข้าใจกันและกันมากขึ้นค่ะ เหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะ ผ่านไปไม่นานก็เกิดเหตุการณ์ที่ทุกคนต่างไม่คาดคิดเลยค่ะ เมื่อเกิดโรคระบาดที่อูรุกนะคะ ซึ่งเป็นโรคที่เกี่ยวกับเชื้อไวรัสที่มีความรุนแรงประมาณเชื้ออีโบลาค่ะ พวกเขาจึงต้องทำสงครามกับโรคระบาดกันอีกครั้งผู้นำในเรื่องนี้นะคะ ก็คือยูชิจินรับบทโดยซงจุนกิค่ะ มีบุคลิกภาพเป็นผู้นำอย่างไรก็คือยูชิจินนะคะ เป็นทหารกองทัพพิเศษเป็นหัวหน้าหน่วยอัลฟาค่ะ มีบุคลิกคือมีความกล้าความเก่ง เป็นตัวละครที่ฉลาดแล้วก็มีเสน่ห์เป็นอย่างมากค่ะ สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีและรู้ทันคนอื่นอยู่เสมอค่ะ เรียกได้ว่าถ้าใครอยู่ใกล้เขาต้องได้รับความปลอดภัยแน่นอนค่ะ มาในเรื่องของทักษะผู้นำการเปลี่ยนแปลงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะหนึ่งเลยค่ะ มีความเมตตาค่ะ จากกรณีที่มีหัวขโมยนะคะ มาขโมยโทรศัพท์ของซอแดยองค่ะ เพื่อนทหารร่วมทีมกับยูชิจินทำให้ทั้งสองนะคะ ต้องตามล่าหัวขโมยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วกลับต้องมาช่วยหัวขโมย จากแก๊งอันธพาลที่รุมทำร้าย แทนค่ะ ข้อสองนะคะ ความเสียสละค่ะ จะเห็นได้ว่ามีหลายเหตุการณ์เลยนะคะ ที่ยูชิจินต้องเลือกที่จะปฏิบัติหน้าที่มากกว่าทำตามเสียงหัวใจของตัวเองค่ะ จนทำให้ในที่สุดนะคะ ต้องทำให้ยุติความสัมพันธ์ไปช่วงหนึ่งเลยค่ะ ข้อสามนะคะ ความฉลาดหลักแหลมค่ะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะ มีปัญหาเกิดขึ้นเยอะมาก ทุกอย่างไม่ค่อยเป็นใจนะ แต่ว่าพระเอกอย่างยูชิจินก็สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างเสมอค่ะ ข้อสี่ค่ะ ความกล้าตัดสินใจนะคะ สิ่งนี้นะคะจะเป็นสิ่งที่ยูชิจินถือว่ามีความกล้าอย่างมากค่ะ กับฉากที่ประธานาธิบดีแห่งอาหรับถูกส่งตัวมาพบแพทย์พบแพทย์ที่อูรุกนะคะ แล้วก็ต้องทำการผ่าตัดโดยด่วน แต่ว่ามีคำสั่งว่าห้ามผ่าตัดโดยเด็ดขาด แต่ว่ายูชิจินฝ่าฝืนคำสั่งค่ะทำให้ถูกลงโทษค่ะห้าค่ะ สามารถปกป้องทุกคนได้ ยูชิจินสามารถเข้าไปช่วยเหลือขณะที่ทุกคนเจอปัญหาได้เสมอค่ะ อย่างเช่นในฉากของหมอคังโมยอนที่รถกำลังจะตกหน้าผานะคะ แต่ก็มียูชิจินที่เข้าไปช่วยเหลือได้ทันเวลาค่ะ และทำให้ทุกคนปลอดภัยได้ว่ามีอีกหลาย ๆ เหตุการณ์ในเรื่องนะคะ ที่ยูชิจินนะคะ เข้าไปช่วยเหลือทำให้ทุกคนปลอดภัยถึงวิเคราะห์จุดอ่อนที่ควรปรับปรุงพร้อมแนวทางแก้ไขกันนะคะ ด้วยความที่ตัวละครอย่างยูชิจินนะคะ มีความสามารถที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยค่ะทำให้จุดอ่อนนั้นมีเพียงน้อยเดียวค่ะ แต่ว่าน่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานที่บางครั้งต้องใช้ความรุนแรงและบางครั้งต้องใช้ความรุนแรงกับเพื่อนของยูชิจินเองนะคะ แต่ว่า ในตัวละครเนี้ยค่ะยังมีความเมตตามากเกินไป แล้วก็มองเห็นมิตรภาพมากกว่าศัตรูค่ะ จึงทำให้อาจโดนทำร้ายจากการที่ยูฮิจินใจอ่อนได้แนวทางแก้ไขก็คือ ต้องใจแข็งให้มากกว่านี้ค่ะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นกับสิ่งที่ทำคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองมากกว่าศัตรูที่เป็นเพื่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย